สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราก็มาทำเหรียญโปรยทานลอตเตอรี่นะคะ สวยๆนะคะ เป็นรูปดอกไม้อีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ ด้านหน้านะคะ ซึ่งทำไม่ยากเลยนะคะ ทุกคนสามารถทำได้นะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมี ลอตเตอรี่นะคะจำนวนทั้งหมดสามใบด้วยกันนะคะลอตเตอรี่นะคะ แล้วก็จะมีเหรียญนะคะสำหรับห่อแล้วก็สกอตเทปสำหรับเชื่อมต่อนะคะกรรไกรนะคะ ไม้บรรทัดแล้วก็คัตเตอร์นะคะ เราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะตัดนะคะตรง ริมนี้นะคะที่เป็นรอยฉีกขาดนะคะ เราจะตัดออกนะคะ เรานำลอตเตอรี่สามใบนะคะ มาซ้อนกันนะคะ แล้วก็ตัดส่วนที่ เป็นรอยฉีกขาดนะคะออกนะคะ ก็จะได้ตามนี้เสร็จแล้วเราก็ใช้สกอตเทปนะคะ เอามาติดนะคะ ติดทับอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะได้ไม่มีรอยนะคะ รอยต่อนะคะ ติดทั้งสองด้านเลยนะคะ ความยาวนะคะ ก็จะได้เป็นลอตเตอรี่สามใบนะคะ ต่อกันนะคะ จะเป็นความยาว นะคะ ต่อไปเราจะแบ่งลอตเตอรี่นี้นะคะ ออกเป็นสี่เส้นนะคะ ตัดออกเป็นสี่เส้น โดย ขั้นตอนแรกเราจะพับครึ่งก่อน พับครึ่งลอตเตอรี่ตามแนวยาว แล้วก็เราจะใช้ไม้บรรทัดนะคะ ช่วยนะคะในการกดนะคะรีดลอตเตอรี่นะคะ ให้เป็นรอยนะคะ เวลาที่เราใช้คัตเตอร์กรีดนะคะ จะได้เป็นแนวเส้นตรงนะคะ เวลากรีดนะคะ เราใช้นิ้วนะคะ ประคองไปด้วยนะคะ อันนี้เราก็จะแบ่ง ลอตเตอรี่ออกเป็นสองส่วน สอง สองแผ่นแล้วนะคะ ต่อไปเราจะแบ่งครึ่งอีกรอบหนึ่ง โดยการพับครึ่ง พับครึ่งทั้งสองเส้นเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้มีดนะคะ กรีดตรงรอยพับ อันนี้เราก็จะแบ่งลอตเตอรี่นะคะ ออกเป็นสี่เส้นเท่าๆกันแล้วนะคะ ความยาวของเส้นลอตเตอรี่นี้ก็เท่ากับลอตเตอรี่สามแผ่นต่อกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็นำลอตเตอรี่ทั้งสี่เส้นนี้นะคะ เอามาซ้อนกัน ให้ปลายเสมอกันนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็นำปลายทั้งสองด้านมาประกบ มาประกบเข้าหากันนะคะ เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะตัดตามแนวเฉียงนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วหยิบปลายด้านหนึ่ง วัดความยาวนะคะ จากปลายนะคะ มา ข้างในนี้ สิบ เซนติเมตรนะคะ แค่นี้นะคะ สิบ เซนติเมตร แล้วเราก็พับครึ่งนะคะ คลี่ออกค่ะ ต่อไปเราจะทำฐานสี่นะคะ หยิบริบบิ้นมาเส้นที่หนึ่งนะคะ โดยให้ด้านสั้นนะคะ อยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็หยิบเส้นที่สองนะคะ สวมทับไปในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม สวมทับไปในเส้นที่สอง และเส้นที่สี่ สอดเข้าไปในเส้นที่หนึ่ง แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้นิ้วนะคะ ล้วงไปในเส้นที่สี่ หยิบเส้นที่สามขึ้นมา ดึงให้กระชับ ใช้นิ้วกดนะคะ ให้แน่นนะคะ ก็จะได้ตามแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็วางเหรียญโปรยทานตรงกลางนะคะ หยิบเส้นสั้นนะคะ ที่อยู่ข้างบนนะคะ มันจะมีสองเส้นซ้อนกันอยู่ เราหยิบเส้นสั้นพับขึ้นไปข้างบนนะคะ เส้น ทางซ้ายมือพับไปทางขวา เส้นข้างบนพับลงมาข้างล่าง และเส้นที่อยู่ทางขวามือพับไปทางซ้ายมือโดยสอดเข้าไปในช่องที่อยู่ตรงข้าม แล้วก็ดึงให้กระชับใช้นิ้วกดให้เป็นรอย นะคะ ก็จะได้ตามแบบนี้ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านค่ะ เราจะพับอีกหนึ่งรอบนะคะ โดยใช้เส้นสั้นนะคะ จากข้างล่างพับขึ้นมาข้างบน สอดเข้าไปในช่องที่อยู่ตรงข้าม ซ้ายไปขวา แล้วก็ข้างบนลงข้างล่าง แล้วก็ขวาไปซ้าย อันนี้เหลือนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านค่ะ ต่อไปเราจะทำเส้นที่ชี้ไปข้างบนก่อนนะคะ โดยเราจับนะคะริบบิ้นนะคะ พับนะคะ มาข้างบน แบบนี้นะคะ บิดริบบิ้น ตามแบบเลยค่ะ แล้วก็กดลงไป แล้วก็พับลงมากับฐานแบบนี้นะคะ แล้วใช้ปลายนะคะ สอดเข้าไปในช่องที่อยู่ติดกันช่องนี้นะคะ แล้วก็ดึง เส้นที่สองก็ทำเหมือนกันค่ะ บิด มาข้างบนนะคะ แบบนี้นะคะ บิดไปทางขวามือนะคะ แล้วก็กดใช้นิ้วกดแล้วก็พับลงมาที่ฐาน ใช้ปลายสอดไปในช่องที่อยู่ติดกันนะคะ ช่องนี้นะคะ เส้นที่สามก็ทำเหมือนกันนะคะ ต่อไปเส้นที่สี่นะคะ บิดลบ พับลอตเตอรี่นะคะ มาทางขวามือแบบนี้นะคะ พับ มาข้างบนนะคะ แล้วก็กดลงไป กดลงมาที่ ฐานนะคะ แล้วก็ใช้ปลายสอดเข้าไปในช่องที่อยู่ติดกัน แล้วก็ดึง ก็ครบสี่เส้นแล้วนะคะ เราพับหมดแล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำกลีบดอกนี้นะคะ สี่กลีบนี้นะคะ เราก็จะเริ่มเส้นทางซ้ายมือก่อนนะคะ เส้นที่อยู่ข้างบนชี้ไปข้างบนเนี่ยเราก็พับเก็บลงมาก่อนนะคะ เราก็ทำเส้นที่อยู่ทางซ้ายมือนะคะ คือเส้นนี้นะคะ บิดลอตเตอรี่นะคะ ไปด้านหลังนะคะ แบบนี้นะคะ บิดไปด้านหลัง แล้วก็วกกลับมาทาง ขวามือนะคะ แล้วก็บิดลงมานะคะ บิด ลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนหนึ่งรอบ แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้ปลายนะคะ สอดไปในช่องที่อยู่ติดกันนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ในขณะดึงเราก็ตกแต่งกลีบดอกไปด้วย ก็จะได้นะคะกลีบที่หนึ่ง ต่อไปเราก็จะทำกลีบที่สองนะคะ ใช้เส้นนะคะทางซ้ายมือนะคะ พับเส้นที่ชี้ไปข้างบนลงมานะคะ หยิบเส้นทางซ้ายมือ บิดลอตเตอรี่นะคะ ไปด้านหลังแบบนี้นะคะ บิดไปด้านหลังแล้วก็ ชี้ไปทางด้านขวามือ เสร็จแล้วเราก็บิดลอตเตอรี่คว่ำลงมาตามแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ หมุนนะคะ วนไปหนึ่งรอบแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วใช้ปลายสอดเข้าไปในช่องที่อยู่ติดกัน ต่อไปเส้นต่อไปนะคะ จับเส้นที่ชี้ไปข้างบนนะคะ ลงมาข้างล่าง จับเส้นที่อยู่ทางซ้ายมือนะคะ จับลอตเตอรี่นะคะ บิดไปทางด้านหลังนะคะ วกมาทางขวามือแบบนี้ แล้วก็บิดคว่ำลงมานะคะ บิดลอตเตอรี่คว่ำลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนขึ้น เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วใช้ปลายสอดเข้าไปในช่องที่อยู่ติดกัน ต่อไปเส้นทุเส้นสุดท้ายนะคะ จับลอตเตอรี่นะคะ บิดไปด้านหลังนะคะ แล้วก็วนกลับมาทางขวามือ แล้วก็จับลอตเตอรี่นะคะ พลิกคว่ำลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็วนนะคะ หมุน หมุนวนหนึ่งรอบแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ปลายสอดเข้าไปในช่องติดกันเราก็จะได้กลีบดอกสี่ดอกแล้วนะคะ สี่กลีบนะคะ ไม่ใช่สี่ดอกนะคะ ตามนี้นะคะ ก็ปรับตกแต่งตามชอบเลยนะคะ ตามนี้นะคะ เสร็จแล้วเส้นสั้นนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่โผล่มานะคะ เราก็ตัดออกไปเลยต่อไปทำกลีบดอกรอบนอกนะคะ ทำกลีบนี้นะคะ รอบนอกนะคะ เราจะทำเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ คราวนี้เราจะทำเส้นบนก่อนนะคะ เราก็จะบิดลอตเตอรี่นะคะ มาข้างบนนะคะ ไปแล้วก็จับชี้ไปทางขวามือนะคะ แล้วก็บิดพับลงมาข้างล่างแบบนี้นะคะ แล้วเราจะใช้ปลายนะคะ ปลายลอตเตอรี่สอดเข้าไปด้านหลังนะคะ ดูด้านหลัง สอดเข้าไปอยู่บนเส้นที่เราเพิ่งตัดออกไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึง จะได้ตามนี้นะคะ ต่อไปเส้นต่อไปนะคะ บิดลอตเตอรี่นะคะ มาทางมาข้างบนนะคะ ชี้ไปทางขวามือนะคะ แล้วก็บิดพับลงมา แบบนี้นะคะ ใช้ปลายนะคะ สอดไปด้านหลัง นี้เราก็จับขึ้นนะคะ สอดเข้าไปบนเส้นที่เราเพิ่งตัดออกไปนะคะ เสร็จแล้วก็ดึงนะคะ เส้นต่อไปก็ทำเหมือนกันค่ะ เส้นต่อไปก็ทำเหมือนกันนะคะ บิดลอตเตอรี่นะคะ มาข้างบนนะคะ มาทางขวามือนะคะ แล้วก็บิดพับลงไป หงายแบบนี้ พับลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไป ในช่อง ด้านหลัง ต่อไปเส้นที่สี่นะคะ บิดลอตเตอรี่ไปทางขวามือนะคะ หมุน ลงมาข้างล่างแบบนี้ข้างหลังนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปในช่องที่เส้นพึ่งที่เส้นที่ตัดออกไปเมื่อกี้นะคะ เส้นสั้นที่ตัดออกไปนะคะ ก็ จะได้กลีบรอบนอกแล้วนะคะ สี่ สี่ดอก สี่กลีบนะคะ ตามนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาเก็บเส้นด้านหลังนะคะ ให้เป็น รูปแบบนี้นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ เราจะทำเส้นที่อยู่ทางซ้ายมือก่อนนะคะ อันนี้เราก็พับเส้นที่ชี้ไปข้างบนนะคะ พับลงมาข้างล่างนะคะ แล้วก็หยิบเส้นซ้ายมือนะคะ พับกลับมาแล้วก็บิดนะคะ หมุนแบบนี้นะคะ สอดปลาย ลงไปนะคะ อันนี้เนื่องจากเส้นมันสั้นนะคะ เราก็ใช้ตัวช่วยนะคะ เนื่องจากเส้นที่เหลือนะคะ มันสั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ครีมนะคะ ช่วยจับดันเข้าไปนะคะ ก็ไม่ทะลุนะคะ เพราะว่ามันสั้นนะคะ เส้นต่อไปนะคะ ก็เส้นทางซ้ายมือนะคะ จับบิดลงมา ไปเส้นสุดท้ายนะคะ ก็จะได้ตามแบบนี้นะคะ เนื่องจากเส้นลอตเตอรี่นะคะ สั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราสอด เส้นลอตเตอรี่เข้าไปนะคะ เส้นนั้นนะคะ จะมาทะลุตรงนี้นะคะ อันนี้เราเห็นหน่อยๆนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็ตัดออก แบบนี้นะคะ ถ้าเส้นไหนสั้นนะคะ ก็จะไม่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 โผล่ตรงนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เหรียญโปรยทานลอตเตอรี่นะคะทำง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ ไปลองทำดูนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ